กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ วันนี้นะคะพี่น้อง คุณแฟนก็ไปอัปเดตด้านหลัง หลังของที่ร้านนะคะ เห็นไหม นี่ ค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นโครง มื้ออื่นมื้อฮือก็สิประมาณมุง พอได้วางแบบวางพวกอิฐหินปูนทราย แล้วก็ในร้านก็จะได้ทำความสะอาด แล้วก็จะลงเคาน์เตอร์ ลงชั้นวางของเตรียมไว้นะพี่น้อง ค่อยๆ วางจัดให้มันเข้าที่เข้าทาง จั่งทำพิธีขึ้นวันที่ 17 ตุลา ออกพรรษา 17 18 เดือนตุลาออกพรรษาแล้วจั่งสิทำพิธีขึ้น เดี๋ยวจะลองถามคุณแฟนสิ ตื่นหรือยัง เพราะว่าน้องบ่สบาย พาน้องไปหาหมอแล้วกะ พาน้องไปหาหมอแหน่ ตาบ่สบายแหน่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเป้หมดเลย แล้วก็แล่นหน้าแล่นหลังเมื่อย พามานอน มานอนสลบ <laughs> เมื่อย เจ้านี่ก็เป็นฮ้ายเนาะ ปัวผู้นั้น ปัวผู้นี้ เดี๋ยวก็ปัวแม่ เซาจากปัวแม่มาปัวตา แล่นอยู่พี่น้อง แนวส่ำคนผู้เดียว พ่อก็เฝ้าแบ้อยู่นา เทิงน้องแหน่ เทิงไอ้หลานแหน่ ขึ้นอยู่กับคนผู้เดียว ลิโตน พอได้แล้ว สบายได้แล้วเปเป้ วิ่งหน้าวิ่งหลัง ไหนจะต้อง เราจะต้องมาจัดการเปิดร้านของเรา แล้วก็จัดการที่อยู่ที่ร้านที่จะเปิดนี่นะ จัดการของเจ้าของ บางครั้งก็ให้เขาทำเองบ้าง ให้เขาดูแลกันเอง อะไรเราพอช่วย แต่ที่หลักๆ แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดของเฮาก่อนเด้ ครอบครัวเฮาคือกันเด้ จั่งว่าบอก ก็ได้ยินพ่อปู่จ่มอยู่เด้ พ่อปู่จ่มว่าช่วงที่น้องก้อยลงเมือนะ ไอ้ว่า ดำนาบ่แล้วก็เอากันหนี <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง แทบจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกันก็จริง เพราะว่าเป้ต้องพาไปเป่าเนี่ย เขามาบ้าน กินข้าวกินน้ำก็ต้องไปเฝ้ากัน ไปเฝ้าแล้วก็มาโจนว่า เอ้า อิหยัง เหลือโตนนะ คนบ่ได้พักผ่อนนะ หรือที่ เฮาก็เลยโตนเปเป้ ลูกสงสารจัง เปเป้เหนื่อย เปเป้ ไอ้นี่มานานแล้วนะ ลำบากมานานแล้ว สบายได้แล้ว ไม่ใช่ว่าเปเป้จะต้องให้เงินแล้ว เทิงแล่นเฮ็ดนำ เทิงให้เงินนำ จั่งซี้นะ ทั้งช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วย มันก็เหนื่อย ก็เลยว่าเอาเงินให้เพิ่นบริหารเอง ให้ตังค์ไปแล้วให้บริหารเอง บอกแนวนี้ ให้เบิ่ง เทิงสิแล่นปัว เทิงสิเป็นเงินอีกจั่งซี้นะ มันก็เมื่อย เพิ่นก็เลยว่าเจ้าเมื่อยเด้อเปเป้ ข้อยเห็นแล้วข้อยลิโตนเจ้าพักได้แล้ว เอากลับอุบลนะ <laughs> ถูกใจแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็อยู่พู้นก็ แนวพ่อกับแม่อยู่อุบลนะพี่น้อง พ่อกับแม่ก็อยู่กันสองเฒ่า พอมีคนไปอยู่นำก็ได้หยังมากินก็มาสู่เพิ่นกิน มันแซ่บเดะล่ะ มันหลายคนก็กินข้าวก็แซ่บ ผู้เฒ่าก็มีคนอยู่นำก็อุ่นอกอุ่นใจ อุ่นเฮือนอุ่นซานเนาะ แนวเฮาบ่ได้มีหลายคน เฮาก็มีแค่ส่ำนั้น ผู้อื่นเขาก็มีแตกครอบครัวกันเบิดแล้ว อิฐก้อนใหญ่เด้พี่น้อง ต่อนี่ขึ้นมานี่คือเป็นห้องครัวกับห้องนอน ห้องน้ำนำ มันก็ดูเหมือนไม่ใหญ่นะ แต่จริงประมาณ 3-4 เมตรอยู่นะคะ เพิ่นเมื่อย เพิ่นว่าเพิ่นนอน เพิ่นว่า แสดงว่านอน มื้อนี้ก็ครัวแม่นวลกับก้อยก็เฮ็ดลาบปลาเด้อพี่น้อง มีลาบปลากะพงนะคะ กะพงขาว ซื้อมื้อวานอยู่ตลาด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าหิ้วของหนักแฮง หิ้วปลาลังหนึ่ง ลังหนึ่งก็มีประมาณ 10 โตเลยมั้ง มีปลาลังหนึ่งแล้วก็ไก่สองโตมาไว้เฮ็ดกิน เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง อยู่บ้านเฮาฝนตกหลาย ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อจ้า อยู่ทางนี้ก็จะเข้าหน้าฝน ฝนตกฝนลงคือกัน ที่ร้านก็เตรียมลงของ จัดให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทาง เบิ่งพุ้นน่ะ ร้านเนาะ
อ้าว อ้าว ตีบ อ้าว อ้าว ปลุกปลาก้อย จะไปปลุกปลาก้อย จะตื่นแล้วไป นุ่งชุดงามแท้ตุนนี่นะ
ตุน
อ้าว อ้าว ตีบ อ้าว อ้าว ปลุกป้าก้อย เจ้าแล้วปลุกป้าก้อย จะตื่นแล้วบ่
ปลุกป้าก้อยว่าป้าก้อยตื่นแล้วบ่ อันแต่หากบ่ตื่นติ เอา ก็บ่มีอีหยังหลายพี่น้อง ไปทางใดอีกบ่นี่ แสดงว่าเพิ่นเมื่อย เพิ่นนอน เพิ่น ลาปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆ มาฝากพี่ตอนน้อง 9 โมงเช้าแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า